สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับ ครับมื้อนี้พบกับผมลุงสอนคนนอนนาพาเลาะอีกคือเก่าครับ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่บรรยากาศการเลาะทุ่งไร่ทุ่งนาครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาชมบรรยากาศการหว่านข้าวครับ ตอนนี้ก็ช่วงกลางเดือนพฤษภาเนาะครับเนาะ อ่าฝนก็เริ่มมาครับ อ่าเป็นเดือนแรกที่กำลัง อ่าหว่านแล้วก็ปลูกผลผลิตทางการเกษตรครับ พี่น้องผู้ที่เฮ็ดนาเนาะก็กำลังเตรียมไถหว่านครับหลายๆพื้นที่ บางหม้องผู้ที่เพิ่นเฮ็ดไร่มันเฮ็ดมันสำปะหลังก็เริ่มไถแล้วก็เริ่มปลูกมันสำปะหลังกันครับ เป็นจั่งใดน้อครับพี่น้อง พี่น้องทางใกล้ทางไกล ผู้อยู่ทางไกลเป็นจั่งใดแหน่ครับ มีฝนมีหยังตกลงพอได้ปลูกได้หว่านกันน่ะบ่ครับ พืชผลทางการเกษตรสำหรับปีหกเจ็ดครับพี่น้อง เอามื้อนี้อ่าพิกัดก็อยู่บ้านเลิงบากครับตำบลนาโพอำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานีเนาะครับมื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีครับ เป็นมื้อหว่านข้าวของคุณพ่อมนครับ หรือคุณพ่อวิมลแก่นจันทร์ครับพี่น้องมื้อนี้ทั้งเบิดพื้นที่ที่หว่านข้าวกันมื้อนี้ก็ยี่สิบกว่าไร่ครับ พี่น้องมื้อนี้ก็เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นเนาะขอเหือขอแห้งพี่น้องญาติสนิทมิตรสหายของเพิ่นครับมื้อนี้มาหว่านข้าวซอยกันครับ เป็นการหว่านข้าวสมัยใหม่เด้อครับพี่น้อง เมื่อก่อนคันว่าหว่านข้าวก็คือใช้มือเนาะบ่มีเครื่องพ่นคือซุมื้อนี้ครับซุมื้อนี้เทคโนโลยีทันสมัยก็มีเครื่องซอยทุ่นแรงเข้ามาครับพี่น้องใช้เครื่องหว่านครับไร่หนึ่งก็แป๊บเดียวครับพี่น้องใช้เครื่องหว่านเครื่องพ่นเอาอ่าต้องมีได้หลายคนครับพี่น้องเนาะอ่าอีกคนหนึ่งก็เป็นคนทำหน้าที่ควบคุมอ่าสะพายเครื่องขึ้นบ่าครับ เพื่อพ่นเม็ดข้าวไปอีกคนหนึ่งก็เป็นคนกรอกให้ครับพี่น้อง นี่ก็มันจะง่ายครับถ้ามีสองคน ถ้าเฮ็ดคนเดียวก็จะลำบากแน่ครับ เพราะว่าแต่เครื่อง อ่า พ่นนี่ก็รู้สึกว่าจะหนักอยู่ครับพี่น้อง หลายกิโลอยู่ บวกน้ำหนักข้าวเข้าไป เทเข้าไปเต็มถังเนี่ย ข้าวก็บ่ต่ำกว่าประมาณ อ่า เกือบเกือบสิบโลอยู่มั้งครับเนี่ย สะพายขึ้นก็หนักอยู่ ต้องมีอีกคนครับ ซอยประคองหรือว่าพยุงครับ ถึงจะลุกขึ้นได้เนาะ ถ้าเอาวาง อ่า ตั้งกับดินครับ เพราะว่ามันหนัก เอามื้อนี้ก็ อ่า รถไถสองคันเด้อพี่น้อง แอล สี่เจ็ด กับ แอล ห้าศูนย์ ครับ คูโบต้าครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาปั่นนำกัน บรรยากาศก็ไงง่อง ไงกบถีบเลยครับพี่น้องเอ้ย ฝนก็บ่ตกเนาะ ดินแห้ง ดินไงแห้งหลายพี่น้องเอ้ย รถปั่นจั่งซี้ก็แนมจนจะแทบจะบ่เห็นกันครับ อ่า คนขับรถไถก็จำเป็นต้องหาแว่นตาครับพี่น้องมาใส่เพื่อกันฝุ่นเข้าตาครับ สำหรับปั่นนาเนาะ เพราะว่าฝนบ่ตกดินมันไงครับ ก็ควรจะป้องกันครับ ปิดจมูก อ่า หรือว่าหาแนวครอบตาใส่แว่นตาครับพี่น้อง เพื่อฝุ่นจะบ่เข้าตาเข้าหูดังเฮาเนาะครับ เอา มื้อนี้บ่ฮู้ว่าจะเป็นจั่งใดครับพี่น้อง แดด แดด แดดแรงอีหลีครับมื้อนี้ ร้อนหลายครับ หรือว่าฝนจะตกบ่ครับพี่น้องเอ้ย หรือฝนใหญ่จะมาบ่ครับ พยากรณ์อากาศเป็นจั่งใดแหน่ครับ ลุงสอนก็บ่ได้ติดตามเนาะครับ อ่า ในส่วนสำหรับมื้อนี้เนาะ ลุงสอนก็จะมาเว้าถึงเรื่อง อ่า น้ำมันครับพี่น้อง ไถหว่านปีนี้ครับ รู้สึกว่าน้ำมันจะ อ่า บ่อยู่โตเด้อครับพี่น้อง อ่า ในเดือนนี้ ตั้งแต่แล้งนี่ อ่า น้ำมันจะอยู่ที่สามสิบ สามสิบบาทครับ ต่อไร่ โอ้ย ต่อลิตรเนาะครับ บี เจ็ด ดีเซลของเฮาครับ อ่า น้ำมันก็จะบ่ขึ้น พอตกเดือนพฤษภา อ่า ต้นเดือนพฤษภานี่ น้ำมันดีดตัวพุ่งเลยครับพี่น้อง ตกใจเลยครับพี่น้อง จากสามสิบเดี๋ยวนี้ขึ้นมาสามสิบสองบาทอะครับ ต่อลิตร บี เจ็ด ครับ มันจะเป็นจั่งใดครับพี่น้อง อ่า น้ำมันมันคือขึ้นคักแท้ บ่ว่าจะจักบาท จะสามสิบหรือสามสิบสอง อ่า ปีนี้ค่าไถค่าหว่านเนาะ สำหรับผู้มีรถไถครับ ทีมงานรถไถซิ่ง อ่าทางบ้านผม ก็จะเก็บส่ำเก่าเด้อครับพี่น้องเด้อเก็บค่าบริการส่ำเก่าครับ ไถอ่าบวกลงโรตารี่ครับปั่น อ่าสองอย่างนี่ก็คือไถปั่น ก็จะอยู่ที่ห้าร้อยบาทครับพี่น้องต่อไร่ ครับนี่ก็ถือว่าอ่าบ่บ่บ่แพงครับพี่น้องเนาะบ่แพง ครับอ่าพอจ้างเพิ่นไถครับ เพราะว่าทุกอย่างมันก็แพง อ่าบ่ว่าจะ น้ำมันก็ขึ้นครับ อ่าแต่สำหรับผู้เพิ่นมีรถไถ อ่าเพิ่นก็ ลงทุน ครับพี่น้องลงทุนคือว่าควักกระเป๋าก่อนสมัยซุมื้อนี้ อาจจะเปลี่ยนไป อ่าเบิดซุหม้องซุบ่อนบ่ลุงสอนก็บ่รู้เนาะครับเนาะว่า อ่าการที่เพิ่นมาไถนาครับมันบ่คือสมัยก่อนสมัยก่อนนี่คือไถสดครับพี่น้องไถเงินสด อ่าไถปุ๊บแล้วก็คือเก็บเงินสดไปเลยครับ แต่ซุมื้อนี้ มันบ่คือเก่าครับพี่น้องบ่คือเมื่อสิบปี คืนหลังสิบปีที่ผ่านมาเนาะ สิบปีที่ผ่านมานี่ไถเงินสดครับพี่น้องไปไถอยู่ไสก็ได้เงินสด ครับแต่สมัยซุมื้อนี้บ่คือเก่าครับพี่น้อง เป็นงานเครดิตครับสำหรับผู้มีรถไถก็ต้องมีทุน สำรองไว้ครับ ไหนจะลงน้ำมันเพราะว่าไปไถมันบ่ได้เงินนะครับพี่น้อง มันบ่ได้เงินสดครับ ไถเบิดไปแล้วแล้วสิเอาเงินมาแต่ไสครับไปลงน้ำมันครับจำเป็นต้องมี อ่าทุนสำรองไว้ครับเพื่อซื้อน้ำมันครับเพื่อซ่อมรถครับบางทีรถเสียรถหยังซี้ก็มีค่าใช้จ่ายครับ บางสิ่งบางอย่างที่มันเสียไป พี่น้องบ่สามารถซ่อมได้ก็ต้องเอิ้นช่างเพิ่นมาครับการที่ช่างเพิ่นมาซ่อมก็มีค่าใช้จ่ายครับพี่น้อง บางสิ่งบางอย่างสิ่งเล็กๆน้อยๆที่พอเฮ็ดได้ อ่าก็เฮ็ดเอาครับสำหรับทีมงานรถไถเนาะ ทางบ้านพี่น้องเป็นจั่งใดครับ ทางบ้านผม การไถนา อ่ามีแต่ไถเงินเซ็นครับพี่น้อง อ่านี่คือในส่วน อ่ารถไถครับผู้ที่เพิ่น รับจ้างไถนาครับ อ่ามาเว้าถึง อ่าในส่วน พี่น้อง อ่าผู้ที่เป็นเจ้าของนาเนาะ อ่าเมื่อก่อนเพิ่นก็จะจ่ายสดอยู่แต่ซุมื้อนี้ อ่าก็น่าเห็นใจทั้งสองฝ่ายครับพี่น้อง อ่าทั้งผู้รับจ้างแล้วก็ อ่าผู้จ้างเนาะก็น่าเห็นใจทั้งสองฝ่ายอยู่ครับเพราะว่าซุมื้อนี้ ค่าใช้จ่าย อ่ามันหลายครับพี่น้องมันมันบ่คือเมื่อก่อนเนาะค่าใช้จ่ายมันหลายครับ อ่าพี่น้องบางคนก็ อ่าบ่มีเงินให้จั่งซี้นะครับ อ่าคือ อ่าต้องรอ เก็บเกี่ยวผลผลิตทางการเกษตรขายข้าวนาปลาแล้วเนาะเพิ่นจั่ง อ่ามาเคลียร์กันครับ ค่าไถ ค่าปั้นนาครับค่าไถค่าเกี่ยวเนาะ เสร็จจากหน้านาแล้วพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย เพิ่นจั่งมาคอยเคลียร์กันครับบ่คือเมื่อก่อนเนาะ อ่าเมื่อก่อน การเฮ็ดนาแต่กี้มันก็บ่ได้ลงทุนหลายเนาะพี่น้องเนาะ อ่าพี่น้องของเราแต่ก่อนน่ะก็ ค่าใช้จ่ายก็บ่หลายคือซุมื้อนี้อาหารการกินแม้แต่ อ่าทุกสิ่งทุกอย่างครับพี่น้องต้องซื้อครับบ่ซื้อก็คือบ่ได้กินเนาะค่าใช้จ่ายมันก็หลายครับ สิ้นเดือนมา อ่าต้องมีค่าโน่นค่านี่ครับพี่น้อง ค่าน้ำค่าไฟซุมื้อนี้ สมัย อ่าซื้อน้ำกินครับพี่น้อง ไปหา อ่าน้ำ บาดาลหรือว่าน้ำ อ่าบ่อขุดกินคือตั้งแต่ อ่าเมื่อก่อนแต่สมัยพ่อใหญ่แม่ใหญ่จะบ่มีคือเก่าครับพี่น้องซุมื้อนี้ อ่าเพราะว่า ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปครับพี่น้อง ค่าใช้จ่ายทุกอย่างมันก็เลยดีดตัวแล้วก็หลายขึ้นมานำเนาะ ผมลุงสอนคนนอนนาพาเลาะก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องครับ ในปีนี้เนาะ อ่าเก็บเกี่ยวผลผลิต ของปีหกเจ็ดครับพี่น้องปีนี้ก็ขอให้ อ่ามันหมานกันครับ อ่าแต่ปีนี้เนาะอ่าวัน อ่าพืชมงคลครับพี่น้อง อ่าหรือเพื่ออีสานเพิ่นเอิ้นว่า อ่าแหกนาขวัญครับพี่น้องปีนี้ อ่าเพิ่นก็ทำนายแล้วครับ อ่าว่าพระโคกินหยัง ครับ ผล ดีหรือบ่ดีน้ำหลายหรือบ่หลาย อ่าปีนี้ปรากฏว่าน้ำจะบ่หลายเด้อครับพี่น้องเด้อ น้ำบ่หลายครับจะบ่คือ อ่า หลายๆปีที่ผ่านมาครับ ตามที่เพิ่นทำนายเนาะ อ่าส่วน อ่าพระโคเพิ่นก็ว่า อ่าพระโค กินหญ้ากินน้ำกินเหล้าครับพี่น้องนี่คือเพิ่นทำนายว่าการคมนาคมจะสะดวกครับการค้าขายกับ อ่าต่างประเทศอ่าเศรษฐกิจก็จะดีขึ้นครับ อ่าสำหรับปีนี้ครับปีหกเจ็ดครับ อ่าตัวผมเองครับลุงสอนก็ขอภาวนาให้เป็นจั่งซั้นครับพี่น้อง สินค้าทางการเกษตรก็ขอให้ อ่าราคาสูงๆครับ ในปีนี้เนาะครับเอาก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องครับ อ่าผมลุงสอนคนนอนนาพาเลาะก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้องมื้อนี้ก็ได้นำภาพบรรยากาศ อ่าการหว่านข้าวครับ มาให้พี่น้องได้รับชมแล้วก็มาเว้าถึงเรื่อง การไถของปีนี้นะครับเนาะน้ำมันมันแพงครับค่าไถแต่ปีนี้ก็ยังเก็บซ้ำเก่าครับพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้ ผมลุงสอนคนนอนนาขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกท่านทุกคนจงมีความสุขความเจริญครับปราศจากโรคภัยคิดสิ่งใดขอให้ได้สมดังปรารถนาเอาสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ